ภาพนี้แล้วครับ สักสามสี่ภาพ อ่า cut take สี่ take ห้าเอาใหม่นะครับ Type Two นะซาดิส Type Two นะครับ Type Two นะดูนะครับของ โอเว่นซีนะครับ ลายเจ็ดเบ็ดเจ็ดฟุตนะฮะลาย ขนาดสิบสองยี่สิบห้านะเดี๋ยวเรามาลองปลาหมอบางมัดนะครับตัวนี้รหัสเลขคันนะครับคันที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ เขาบอกว่าหักเคมนะ ไหนลองจับไปดึงกันเลยบังครับงัดลงล่างก็อย่างงัดอย่างนี้ผมจะงัดขึ้นนั่งลงอย่างนั้นก็หักกันเดโท อันนี้หักแล้วอะ นั่งลงดึงลง ดึงลง โอ้โหแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้บังหักเลยอะ โอ้โหดีนะมันเหนียว
จะได้รู้ว่าของ
เขาให้ดึงลงไม่ให้อย่างนั้น คันละแสนก็หัก เนี่ยเราจับคู่กับสตีนะครับสายก็ G-Max นะฮะ คันคนไทยเลย โอเว่นซีโอเว่นซี เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ถ้ามันกินนะเราจะพิสูจน์ แต่ถ้าลอกพังโอเว่นต้องซื้อลอกคืนผมนะ search เลยเจอเลยนั่นน่ะคนดังเจออยู่แล้ว คนไทยด้วยกันเราต้องหนับหนุน ตามไปดู นี่นะครับ โอเว่นซีนะเป็นรุ่น Type Two นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Type Two ปีสองพันสิบแปดนะครับ เดี๋ยวรู้นะว่ากินไม่กิน ตามเราไปดูนะ เหนื่อยนะดูคนอัดก็รู้ว่าเหนื่อย มาแล้วครับ หมอทะเลบางมัดนะครับ ถ้าไม่กินแปลว่าคันไม่ดีนะ <laughs> อ้าวถูกไหมมันกินทุกกินทุกยี่ห้ออ่ะ อืม นี่นะครับ โอ้ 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 ตั้งใจอยากได้ไปหรือเปล่า โอ้ มันจะกินตรงนี้แหละเนี่ยข้างหน้าเรานี่นะ เซนถือว่าใช้ได้ มันปลานี่มันแบบต้องผ่านหน้ามันนะ มันเป็นปลาขี้เกียจวิ่งไล่ ถ้ามันวิ่งไล่แบบโหแบบกระพงน่าจะมันนะแบบชะโดงนะ เงาแต่ปลา อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานึกก่อน ก่อมานะครับปั๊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 บ หืมกระพงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย กระพงได้ไงวะโอเว่นซี เดี๋ยว เดี๋ยวเบ็ดง้าง โอ้เป็นกระพงได้ไง เบ็ดง้างเบ็ดง้าง เฮ้ย มันจะหักก่อนแล้วคันนี้ ดูรู้สึกว่าเลิกเลิกไม่ดีนะตั้งแต่โดนบังบิดอ่ะ
จะบอกว่า
โอ้ซื่อจังไม่ต้องนะบังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว ปุ๊บ เดี๋ยวครับนี่นะ เดี๋ยว มันมันคว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยดูดิ ลึกเว้ย กลัวรอบพังเดียว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว อันนี้หรอก โป๊ะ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  นี่พยายามศึกษานี่แบบให้ลอย ลอย นี่ไง ยังไม่ยังถึงพื้นอยู่เลย เดี๋ยวใหม่เอาใหม่ให้มันแบบ ให้มันลอยกลางน้ำประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะผมว่าสูงกับสูงกับพื้นศอกหนึ่ง เนี่ยเนี่ย มันถึงพื้นนะเนี่ย นี่ถึงพื้นเนี่ย ระดับนี้ ต้องเป็นคันสิบฟุตจริงๆอะนะ เฮ้ยอะไรวะ เหยื่อมันหลวมได้ไงวะ เอาละ ขาดเลยอ่ะ อืม เต็มเลยเนี่ย นี่เต็มเลยเนี่ย วิ่งออกไปนู่นนะ เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ นะ อุ้ย สายวิ่งเลยอ่ะ วิ่งสายสายอะเหยื่อลงอ่ะ นี่เต็มเลย มันก็มันก็ดีนะไม่ใช่หรอกเราอยากจะรู้ว่า มันกินมันก็กินนะไม่ไม่กิน
เราต้องจับจังหวะก่อนที่มันกินได้
อืมใช่ เนี่ยระดับไหนด้วยแล้ว เร็วหรือช้าด้วยกระตุกเหยื่อ เจอกระตุกแรงๆก็กวนวิ่งออก ไหนลองกอดูให้ช้าเนี่ยปึ๊บอ่ะ ทำไมมันไม่กินกอนี่คือเรื่องใหญ่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าอยู่เนี่ย น้ำขุ่นนะ ตัวเลยอ่ะพี่ดอน ปึ๊บ อือหืออือหืออือหือ อือหือบังอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ อือหือดูถูกหน้าดู นี่นี่นี่ครับโอเว่นซี โอ้โห ไม่ อะไรวะโอเว่นซี เบ็ดง้างอ่ะเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ด โอ้โห ไม่เคยเล่นโหดขนาดนี้มาก่อนแล้วเนี่ย โอ้โหไม่กะ เขาเขาคันเขาบอกเขาเหนียวไงใช่ป่ะ นี่ ถ้ามันกินสีเขียวเราก็รู้ว่ามันกินสีเขียว ปับ ลึกเว้ย หืม กินน่ะ ยกลอยๆมันกิน ต้องศึกษาไว้ ช่วงที่เหยื่อลอยมาแล้ว โอ้โหนี่ไงบัง ต้องศึกษาใช่ไหม มันวิ่งวะ วิ่งเลยเด็จะได้ลองคัน อ๋อ เนี่ย อืมดีกว่าคันนู้นเยอะ แต่ถามว่าเหนียวไหมเหนียวได้เซน ไกด์ต้องเถิบมานี่อีกอันหนึ่ง ดูนะครับ อันนี้ซาดิสนะไททูนะครับของโอเว่นซีนะครับ ไม่ขออะไรเยอะครับ ระเบิดไปเลยครับ เนี่ยคันแบบเหนียวเหนียวเราจับเรารู้ไง สายนี่สุดยอดเลย อันนี้ พี อี สองนะ ลอกนี่สุดยอดเลยสตรีท นี่ขาดที่ตกน้ำมันเนี้ย ขายท้อง โอ้โหนี่นะให้เพื่อนๆดูนะนี่ครับ นี่ปั๊มโหดๆเลยนะสองมืออย่างนี้นะซาดิสนะครับ นี่กะหักให้ดูไปเลยนะครับ คันสามพันเก้านะถ้าจำไม่ผิดนะ หักมีเคมนะ เคมมาเขาเรียกเคมเลยนะเจ็ดทุกโคตรอ่ะ นี่เป็นคันของคนไทยนะครับดูนะฮะผมตรงให้ดูนะ ดูนะครับ นี่แบบเล่นกันแบบเห็นๆเลยนะ ปลามีเกือบยี่สิบโลนะ เนี่ยดูดูลากมานะครับถ้าไม่ โอ้โหดูเดี๋ยว โอ้คันผ่านไหมเนี่ย นี่ฮะเล่นกันแบบ โอ้โหใช้ได้เลยอุ้ยค่ะ มันกินสีเขียวมั้ง สุดยอดนะ ซาดิสมาแล้ว ซาดิส ไททูนะครับซาดิสนะครับเห็นเห็นนะครับว่ามันกินจริง สุดยอดนะฮะสุดยอด สุดยอดมากนะครับ สามสิบกว่าปอนด์นะของซาดิสนะฮะไททูโอเว่นซีนะครับ กลับไปไม่ขออะไรเยอะครับขอค่าค่าคันก็พอแล้วครับจะได้มีไปตกทุกวัน <laughs> โอ้โหสุดยอด แรงดีมากเลย ตัวนี้แรงดีด้วย สู้เบ็ด ไม่เหมือนวันแรกวันแรกมันวิ่งตายเลย น้ำมันเยอะนะ โอ้ โอ้ไม่เล็กนะมียี่สิบแล้วตัวเนี้ย เฮ้ยเก่งอย่าดื้อ กลับหัวกลับหางเลย ถ้าลงก็ไม่โกรธหรอกเพราะเยอะละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอประคองให้หน่อย บังประคองแล้ว บังระวัง จับ จับเหงือกข้างล่าง เดี๋ยวนะ นี่ถ้าเกิดตัวไหนฟันยาวนี่เป็นเรื่องเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่กลัวเลย ลองวางหน้าตักก่อนแล้วค่อยยกเดี๋ยวให้มันประคองก่อนอึ๊บ นี่นะครับ ซาดิสนะฮะเอานี้ก่อนนะครับ นี่นะของคันซาดิสนะมียี่สิบนะครับสี่สิบปอนด์นะ กดข้างๆนะ กดข้างๆก็ได้ให้มันออกมา มายัง ปัดนะโอเคนะตัวนี้ก่อน มายัง นี่นะครับสุดยอดนะฮะ อันนี้คันซาดิสไททูอัดนะครับ ใหญ่มากนะมีสี่สิบปอนด์นะ มามั้ง โอเคเอาเร็ว ลุงหนักแล้วลุงจะไปแล้ว สามสี่ภาพหนึ่ง สอง สามโอเค ลุงไม่ไหวแล้ว โอ้ย ต้องต้องดูไปนี้นะ มันจะเปื่อยหมดละ สุดยอดสุดยอด โอ้ลืมเมื่อกี้ลงลงคลิปวิดีโอจริงๆครับ เมื่อกี้ที่ใช้นะฮะเป็นคันซาดิสนะ นะฮะ ไททูนะครับเจ็ดฟุตสิบสองยี่ห้านะครับปลาประมาณนักยี่สิบโลนะฮะ เหงื่อแตกไอ้ไม่ พุงแตกฮะเนี่ย หัวจิก หมอลำนะครับ สาย G-Max นะครับ พี อี สอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ โอ้โห สุดยอด นี่ปิดเบรก ปิดใส่เลยนะเนี่ย เบรกนี่เหลือๆเลยนะ ไอ้ลอกสตีนี่สุดยอดเบรกเลย โอ้โหแน่นอนมากเลย ยิ่งปิดยิ่งปิดมันยิ่งสู้ โอ้โหดูคันดิเหยียดแล้วอะนะ หักไปเลย โอ้ย เว้นเว้ยสุดยอดเลยเว้ย ซาดิสเนี่ย ไม่อยากจะชมนะคนไทยที่ทำเนี่ย สุดยอดเลย สุดๆ ไปซื้อทำไมคันหมื่นสองหมื่นฮะ ดูดิดูดิดูดิ นี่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 อยากหัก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  อยากหักหักแน่ โอ้เอาอีกแล้วโอ้ ลุกลุกเดิมเลยนะ
เอาล่องแล้ว
มันเป็นร่องเหรอ
เข้าไม้ไม้คาดคาดกับไม้
คันนี้ดีมากเลย